รีวิวรถไฟจิ๋วที่สุดในโลก ตอนนี้อยู่ที่ฟาร์มอะไรนะ All Weather Farm บางขุนเทียนชายทะเล ครับกรุงเทพนะครับเทียนทะเลกรุงเทพเทียนทะเลยี่สิบ ตรงนี้มีฟาร์มสัตว์ให้เลี้ยงนะครับ มีสวน playground ตรงนี้พอดีวันนี้ฝนตกหนัก นะครับบรรยากาศ มีกินแบบเป็นซุ้มๆด้วยนะครับ ตึ้ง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 มาแล้ว ยี่ฮิ ยี่ฮิ นี่มันรถไฟไปฮอกวอตส์หรือเปล่าครับเนี่ยโอ้โหเขามีจอยบังคับด้วย ปูนปูนแล้วครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบายหันมาบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบาย ครับไปแล้วครับผมไปฮอกวอตส์ โอ้ยเรื่องอะไรนะครับอะไรครับนั่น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  ตกรถไฟตกรถไฟครับโชคดีครับ บ๊ายบาย
บาย
อ้าวครับไป เอ่อตั๋วสายนี้ครับหกสิบบาทตลอดสายระวังหัวชนต้นไม้นะครับแล้วก็อย่าโยกเยก อ่าครับ ในนี้ก็จะมีฟาร์มสัตว์ให้เลี้ยงให้อาหารนะครับ แล้วก็มีคาเฟ่ให้นั่งแล้วก็มีแบบห้องแอร์นะครับแล้วก็มีแบบนั่งเป็นซุ้มๆแบบ outdoor อ่าตรงนู้นครับ ตอนนี้ฝนเพิ่งตกไปหยุดตกไปครับฉ่ำๆ เออรู้สึกรถไฟเร่งความเร็วแล้วนะครับ ตอนนี้มาอยู่ที่ บึงบัวที่ภู
โอ้มันมีสะพาน
อ่านะครับสะพานข้ามแม่น้ำแควน้อย มาแล้วปูนไปข้ามไปพม่าเลย โอ้โหได้ feel แล้วเนี่ยได้ feel แล้วเนี่ยจึกจักจึกจักแล้วเนี่ย โอ้โหม้าเหล็กม้าเหล็ก เออ ป้าพี่พี่พี่ตัวเงินพี่ตัวทอง อ่า
ตัวอะไรครับเมื่อกี้
ตัดหน้าตัดหน้าอนาคอนด้าไดโนเสาร์ครับ
ตัว ตัวตัวหนึ่งสอง
ครับเข้าสถานีแล้วครับ
ว่าเมื่อกี้อะไรชน
ยูฮู โอเค